เมื่อก่อนนะพวกเราก็พอที่จะทราบนะพอที่จะพอจะทราบไปแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ย นะยังไม่มีพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้เนี่ยคนเราก็จะนับถือศาสนา นะ นับถือ พระหงเวสรนังยันตีปะปชาเนวนานิจะอารามรุกขเจตยานีมนุสาบยตันติตา มนุษย์เป็นอันมากท่านว่าอย่างนี้นะ เมื่อถูกภัยคุกคามแล้วถือเอาป่าไม้บ้างภูเขาบ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างว่าเป็นสรณะ มนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยคุกคามแล้วนะภัยใหญ่ของมนุษย์คืออะไรรู้ไหมพวกเรา เอาแล้วทีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรามีหมดทุกอย่างเลยนะมีหมดทุกอย่าง เออ ทีนี้ ทำไมต้องมีพระเจ้ามาชี้แนะมาบอกคือทั้งที่อยู่กับตัวเราเนี่ยแต่เราไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ยเอาลองดูที่ภัยของพวกเราคือภัยใหญ่ของมนุษย์คืออะไรพวกเรารู้ไหมเอา เอาลองดูเอา
ความคิดของเราเอง
เอา ก็ยังไม่ถูกถ้าบอกว่าเอาเอาเลยยังไม่ถูกเนอะ ภัยใหญ่ของมนุษย์คืออะไร ไม่ใช่ความคิดถ้าเขาคิดดีก็ยังมีนี่
กิเลส
กิเลสมันมีทุกตลอดเวลาเหรอ
จิต
อารมณ์ตลอดเวลาเหรออารมณ์ก็มีอารมณ์ดีเนี่ยร่าเริงก็ยังมีนี่
มนุษย์ การเกิด
ฮะ <laughs> เดาไป
การเกิดแล้ว
นี่แหละนี่แหละถึงถึงถึงต้องมีพระเจ้ามาบอกพวกเราไง ถ้าพวกเราไม่รู้สาเหตุพวกเราจะแก้ไม่ได้ เข้าใจไหมเหมือนกับหมอ หมอไม่รู้โรครักษาไม่ถูกโรคกันทีเนี้ยปวดหัวไปกินยาแก้ปวดท้องอย่างเงี้ย ใช่ไหมที่พระองค์ที่พระองค์ตรัสรู้และพระองค์มาสอนพวกเราเนี่ยพวกเราเป็นอย่างนี้นี้แต่พวกเราไม่รู้ไง เข้าใจไหมเพราะเราเรารู้จะแก้ไขถูกงี้นะอาจารย์ถามอย่างเงี้ยเพื่อจะพวกเราจะได้แก้ไข ทุกข์ใหญ่ของมนุษย์คืออะไร นะแสดงว่าพวกเราไม่มีทุกข์นั่นเนี่ยโอ้มาสาธุการ ยินดีด้วยนะ
อริยสัจสี่
ไม่ใช่อริยสัจสี่มันมีทั้งทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี้มันมีตั้งสี่อย่างนู้นเอาเราเซ่เอา นี่ที่ที่ถามอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมอยากจะให้พวกเราจำไง ถ้าพูดไปเลยนะพวกเราไม่คือมันไม่มันก็เรียกว่าไม่ไม่เจาะจง ไม่ให้ความสำคัญ เวลาเวลาเพื่อนถามอาจารย์อาจารย์จะจะถามกลับกลับก่อน ให้เขาได้คิดคิดหมดแล้วคิดไม่ออกถึงจะบอก มันถึงจะจำไง ถ้าอาจารย์ก็พูดไปไปไปอย่างเงี้ย จะไม่จำ เหมือนกัน อาจารย์เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีใหม่นะเมื่อก่อนเนี่ยพูด ครั้งเมื่อครั้งสมัยพระพิชิตมารทรงค้นพบโพธิญาณโยมนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยพูดให้คนหลับ แล้วไม่ได้ผล เออ ยิ่งไปนั่งสมาธิฟังไม่ได้เรื่องเลยนะ เพราะว่าเรา จิตไปฟังบ้าง อยู่กับลมหายใจบ้างอย่างเงี้ย หลวงปู่เทศ ท่านถามอาตมา คืออาตมานอนกับท่าน ใช่ไหม เออ อาจารย์มานี่นอนกับท่าน ทีนี้ท่านถาม ว่าท่านฟังเทศของมีมีอาจารย์องค์หนึ่งนะ ไม่บอกชื่อหรอก เป็นยังไงว่างั้น อาตมาก็พูดตรงๆเนี่ยเป็นคนตรงมากเลยว่างั้นเถอะ ไม่ได้เกรงใจครูบาอาจารย์เลยนะ ขอโอกาสครับหลวงปู่ ข้ากับผมไม่ได้ฟังครับผม ว่างี้เลย ทำไมไม่ฟังอ่ะ เออ ก้าวผมไม่ได้ฟังหลวงปู่ ก้าวผมเลยไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เพราะว่าอาจารย์องค์นั้นท่านลีลาท่านเยอะ ก่อนจะเทศก็ยังก่อน ก่อนไม่เทศไม่ได้กินหมากนะ พอจะเทศเลยกินหมาก เทศไปก็หยุด เคี้ยวหมากไปอีก แล้วก็หยุดอย่างเงี้ยนะ ก้าวผมขี้เกียจตาม ก้าวผมเลยกำหนดลมหายใจเข้าออก ก้าวผม ก้าวผมภาวนา ก็เลยไม่รู้เรื่องเลยหลวงปู่นะ อ้าว มันก็ดีแล้วนี่ ท่านว่าอย่างนี้เลยนะ ก็ถูกแล้วว่างั้น เออ ถ้า ถ้า ถ้าพูดอย่างนี้นะ ถ้ามันเป็นสมาธิก็โอเคนะ แต่ถ้ามันไปทางหลับมันก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนเดิมเนี่ย นั่งตั้งนานเนี่ย ไปตั้งชั่วโมงครึ่งนั่นนะที่เนี่ย ใช่ไหม ชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนู่นน่ะ เออ ชั่วโมงครึ่งนู่นน่ะ ใครจะไปพูดเยอะขนาดนั้น นะ ทีนี้อาตมาก็เลยใช้ให้พวกเรานี่ได้คิดตามไง นะ ภัยใหญ่ของมนุษย์ ภัยใหญ่ของสัตว์โลกนะ พวกเรานะ ได้ไหมเนี่ย คนสวย รู้ไหม ฟังเทศมากี่ปีแล้ว เออ ความทุกข์ไง ความทุกข์ ไอ้ที่ความคิดความอ่านที่พวกเราว่าเนี่ย เออ มันทีหลังหรอก ถ้าเราไม่คิดไม่ทุกข์มีไหม เอา ถ้าเราไม่คิดไม่ทุกข์มีไหม เอา ไม่คิดไม่ทุกข์มีไหม
ดี
มีอะไร
มีความสุขไม่คิด
มั่วไปหมดแล้ว เอามาถามว่าทุกข์คือภัยใหญ่ของมนุษย์ พวกเราบอกว่าทุกข์เพราะความคิดว่างั้น อ้าว ถ้าเราไม่ ถ้าไม่คิดนะ ถ้าเราไม่ทุกข์เพราะความคิดน่ะ มีทุกข์อย่างอื่นไหม ทุกข์ก็มีอยู่สองอย่าง ใช่ ใช่แล้ว ขอบคุณครับ ใช่ เนี่ย ดื้อทุกข์เคย ทุกข์คือภัยใหญ่ของสัตว์โลกคือความทุกข์พระเจ้าตรัสอย่างนี้นะ เออทีนี้สมัยก่อนก็เป็นอย่างเงี้ยทุกข์ก็ยากจนใช่ไหมเป็นโรคก็อยากจะหายก็ไปอ้อนวอนบวงสรวง ผีสางเทวดาป่าไม้ภูเขา เจดีย์เจดีย์รุกขเทวดาอะไรต่างๆนั่นนะลูก เออเจดีย์พระพุทธรูปพวกเรายังไปขอพรเลยเพราะมันเป็นมีทุกข์นั่นแหละถึงไปขอพร ป่วยพวกเราเคยไปไหมไปบนให้หายมีไหม เออแทนที่ว่าจะไปหาหมอไม่ใช่นะไปหาไปหาเออพระพระนะ ไปหา ผีสางเทวดาอะไรต่างๆผมไม่รู้ทุกวันนี้ยิ่งอุ้ยอะไรใครยิ่งมารักษานี่ยิ่งยิ่งน่าเกลียดพระเจ้าห้าห้าพระองค์เคยได้ยินไหมข่าวดังอ่ะนะ ถ้าให้ให้ให้อาจารย์พูดอาจารย์พูดคำเดียวจบเลยนะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้ยังไง มีกี่องค์พวกเรา
เจ้าองค์เดียวเจ้าค่ะ
ฮะ
เจ้าองค์เดียวเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ที่พระเจ้าพุทธภัทรกัปมีกี่องค์
อ๋อ
มีสาม
ยี่สิบสาม
ไปใหญ่แล้วนะทีนี้โอ้แสดงว่าพวกเราไม่รู้จริงแล้วนี่นะ ภัทรกัปกัปแต่ละกัปเนี่ยบางทีก็มีสุญญกัปไม่มีพระเจ้า เข้าใจไหมสุญญกัปว่างเปล่าจากพระเจ้า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีพระปัจเจกพุทธเจ้า เยอะเลย แต่สุญญกัปแปลว่าไม่มีพระพุทธเจ้า มีแต่พระปัจเจกพุทธเจ้า แต่กัปของพวกเรานี่มี ห้าพระองค์เขาเรียกว่าภัทรกัปแปลว่ากัปที่เจริญที่สุดบางกัปก็มีรูปหนึ่งบางกัปก็มีสององค์อย่างเงี้ยบางกัปก็มีองค์หนึ่งสององค์แต่กัปเรานี่ห้าองค์เขาบอกว่าพระพุทธเจ้ามาช่วยโลกห้าพระองค์มาห้าพระองค์ได้ไงตรัสรู้แค่ สี่ นี่เห็นไหมแสดงว่าพวกเราเข้าใจแล้วเนี่ย ตรัสรู้สี่พระองค์เราจะห้าพระองค์มาจากไหน เนี่ยเขาที่เขาเป็นบ้ากันอยู่ทุกวันเนี้ย เอออาจารย์ไม่กลัวออกสื่อนะไม่กลัวเลยเนี่ยนะไอ้ที่อะไรเนี่ยนะเขา ไปรักษาโรคยิงธนูใส่รักษาอะไรนั่นนะห้าพระองค์มาช่วยรักษางั้นองค์ที่ห้ายังไม่ตรัสรู้องค์ที่ห้ายังเป็นปุถุชนอยู่เป็นพระพระโพธิสัตว์อยู่อย่างนี้นะพวกเราดูสิคือไม่ศึกษาก็มั่วกันไปหมดนั่นนะ เข้าใจไหมอันนี้พูดให้พวกเรา ฝังใจนะ ห้าพระองค์ก็จริงแต่ว่าตรัสรู้สี่พระองค์ใช่ไหม จากองค์ที่ห้ามาจากไหนทีเนี้ยก็ยังไม่ตรัสรู้นี่ ขอโทษขอโทษนะอยากจะพูดคำหยาบเหมือนกันล่ะ นะเขามั่ว แต่พูดคำหยาบว่ามันมั่วนะถ้าพูดคำหยาบว่ามันมั่ว สี่พระองค์เองใช่ไหม ภัทรกัปแต่กัปอื่นก็สุญญกัปไม่มีเลยไม่มีพระเจ้าก็มี บางองค์บางมีบางกัปก็มีสองบางกัปมีองค์หนึ่งบางกัปก็ไม่มีเลยแต่กัปของเราก็เจริญที่สุดแล้ว มีพระเจ้าห้าพระองค์พวกเราเกิดเจอพระเจ้า จะเกิดเจอองค์กี่พระองค์ก็ไม่รู้แหละนี่นะ เนี่ยไปเกิดก็ยังเฉยเกิดมาก็เฉยเหมือนอย่างนี้นะพวกเรานะใครอยากปรารถนาเจอพระพุทธพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะ ฟังให้ดีนะ พระพุทธเจ้าพระสมณโคดมก็ยังมีอยู่ อย่าไปฝัน ขนาดเห็นเห็นอยู่ก็ยังไม่ปฏิบัติตาม แล้วจะไปรอว่าเราจะไปเกิดไปเป็นอะไรอีก ถ้าพระองค์ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดมาตรัสรู้จริงๆนะ เราจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ทีเนี้ย นี่ชาตินี้เราเจอพระพุทธเจ้าแล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้ายังไม่หายสักนั่นเลยนะพวกเรา ไม่มีเสื่อมสักนิดเลยนะ เนี่ยพูดเราขนลุกเลย ไม่มีเสื่อมเลยนะพวกเรานะ ศีลพวกเรารู้อยู่ไหมเรื่องศีลน่ะ ศีลห้าพวกเรารู้ไหม ศีลแปดรู้ไหม ศีลสิบก็รู้ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็รู้ มีหมดเลยนะพวกเรานะ ยังครบหมดเลย โพธิปักขิยธรรม องค์แห่งการตรัสรู้ สามสิบเจ็ดประการก็มีครบหมดเลย เออ ศีลสมาธิปัญญาพวกเราก็รู้อยู่ การสำรวมกายวาจาเรียบร้อยดีชื่อว่าศีล ไม่ใช่ใจนะ ฟังให้ดีนะ การสำรวมกายวาจาเรียบร้อยดีชื่อว่าศีล การรักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิ นะ การรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญาเนี่ย พวกเราก็ยังรู้หมดเลย มีหมดยังครบหมดเลยนะ แล้วเราจะปรารถนาเจอพระศรีอริยเมตไตร พระสมณโคดมเหมือนกันหมดเลย เออ หัวใจศาสนา อาจารย์เคยพูดแล้วนะ หัวใจศาสนา คืออะไร เคยพูดไปแล้ว ใครกี่ครั้งมาจำ อย่าไปบอกว่ามาหาเจออาจารย์สามครั้งสี่ครั้งแล้วนะ เออ คำสั่งหัวใจของพระพุทธศาสนานะพวกเรา ไม่ ไม่ใช่ความดีขึ้นก่อน ละ
ละความชั่ว
เออ แล้วอะไรอีก
ทำความ
อะไร
ทำจิตให้ผ่องใส
จิตใจบริสุทธิ์
เห็นไหมพวกเรา ก็ยังรู้อยู่นี่นะ นี่คือหัวใจศาสนา สัพพปาปัสสะการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงไงกุศลสูปสัมปทา การยังกุศลให้ถึงพร้อม สกิตะประโยชน์ปนัง การทำจิตให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง เห็นไหม พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสอย่างนี้ พระศรีอริยเมตไตรมาก็จะตรัสเหมือนกันในหมดอย่างนี้นะ นี่เราเจอพระสมณโคดมแล้วทำไมไม่ปฏิบัติ มันขาดการปฏิบัติแค่นั้นเองนะ พวกเรา เอามาเสียดายนะ เสียดาย เสียดายนะ ญาติโยมผู้ประพฤติปฏิบัติกับอาตมาเนี่ยนะ โอ้โห เขาก็ใช้คำนี้เมื่อก่อนอาจารย์พูดบอกว่าเสียดาย เสียดาย อามาอาตมาไม่ใช่เสียดายเฉพาะญาติโยมนะ เสียดายแม้กระทั่งพระนั่นแหละ เจอพระพุทธเจ้าแล้วนะ พระเจ้าชี้ทางให้เราพ้นทุกข์จริงๆนะพวกเรานะ ชี้ทางให้พวกเราพ้นทุกข์ ให้พวกเรามีความสุขในปัจจุบันจริงๆเลย ทำไมต้องให้พ้นทุกข์อ่ะ เพราะทุกข์เป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกไง ที่กำลังพูดเมื่อกี้ตามไว้เลย ทุกข์คือภัยใหญ่ของสัตว์โลก ไม่มีอะไรหรอกคือนอกจากทุกข์ ทีนี้ในเมื่อมันมีทุกข์แล้วก็อยากจะแก้ แต่แก้ที่ผ่านมามันแก้ไม่ถูก เออ ไปบูชาบวงสรวงไหว้กราบไหว้สิ่งนั้นสิ่งนี้โดยแถวเฉพาะแถบพูดไปแล้วครั้งที่แล้วนี่ แถบ น้ำโขง ถืออะไร
อยากได้
เออ มีใครเห็นบ้างไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยอาจารย์ก็ยังเห็นอยู่นี่นะ
ไม่เคยไป
เฮ้ย มี
อยู่ที่ธรรม
เมื่อกี้เมื่อเช้าอาจารย์ยังจับอยู่เลยพญานาคเหี่ยวแล้วนะสองหัวนั่นนะ
อยู่
เต็มไปหมดเลย
ที่ที่เคยเห็นไปที่ธรรม
เอาทิ้งให้หน่อยนะ
เจ้าค่ะ
อาจารย์จับเลยมันแห้งแล้วนะเนี่ยนะพญานาคเนี่ยนะ
ไม่
แต่พญานาคจริงๆไม่เคยเห็น มโนเอา คิดเอา ดีไหม นี่แหละพุทธเจ้าท่านว่าไม่ใช่ พระหุ่งเวสรนังยันติ สรณะ แปลว่าที่พึ่งนะ ปปจาเนวนานิจะอารามารุกเจตยานีมนุสามยิกังจิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยคุกคามแล้วก็คือความทุกข์นั่นแหละ ถือเอาภูเขาทั้งหลายบ้าง ป่าไม้ทั้งหลายบ้าง อารามและรุกขเจดีย์ทั้งหลายบ้าง ว่าเป็นสรณะ เนตังโคสรนังเขมัง เนตังสรณะมุตตมัน นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษม ไม่ใช่สรณะอันรวม เราหลอกตัวเองเฉยๆว่าเออได้ได้บูชาแล้วคิดว่าเขาจะคุ้มครองหลอกตัวเองแล้วก็มีความ เอ่อคิดว่าปลอดภัยเฉยๆเข้าใจไหมแต่ถึงเหตุถึงปัจจัยก็มีใครช่วยได้ ใครเป็นผู้นำทางเรา ฮะ
คำสอนของพระพุทธเจ้า
กรรมกรรมไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้ามีอยู่แล้วแหละแต่ผู้จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติแค่นั้นแหละนะอยู่ที่กรรม เข้าใจไหม สิ่งเหล่านี้เราจะถือที่ว่าเนี่ยนะเอาอันนี้พูดให้ฟังนะ ตั้งแต่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ดีตั้งแต่อะไรจากศักดิ์สิทธิ์ก็ดีที่พวกเราว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะไม่ช่วยไม่ได้ แม้พระองค์ก็เป็นเพียงผู้ชี้แนะเฉยๆลูกศิษย์ของพระองค์ตรัสรู้หมดเหรอ ฮะไม่ ญาติของพระองค์ไม่ใช่เทวทัตอ่ะ ญาติของพระองค์เป็นพี่ชายของ พระนางพิมพา เป็นพี่ชายของภรรยาของพระองค์นั่นน่ะของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นน่ะ พ่อตาของพระองค์พ่อตานะ ก็ถูกแผ่นดินสูบเหมือนกัน ทำไมไม่ทำไมไม่พระองค์ขนไปหมดไม่ได้ พระองค์ชี้แนะเฉยๆเหมือนกับหมอสับเอาจัดยาให้พวกเรากินนี่แหละ เออกินยาชนิดนี้ชนิดนะเป็นโรคนี้ชนิดนี้เราก็ขี้เกียจกินนะกินบ้างไม่กินบ้าง หายไหมล่ะทีเนี้ย เขาบอกให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะอาตมานี่ เป็นโรคกรดไหลย้อนมาหลายปี หมอคนหนึ่งนะดีมากมากเลยนะพวกเรานะ เออเขามีแผ่นในนั่นมาเลยให้โบโชแผ่นอะไรก็เรียกอะไรแผ่นอะไร ข้อห้ามต่างๆนี่นะการปฏิบัติห้ามกินเผ็ดกินเปรี้ยวกินหวานกินมันกินเค็มกิน ห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินเหล้าห้ามกินแอลกอฮอล์ทั้งทุกอย่าง เขาห้ามนะ เราก็รู้ กินกาแฟกาแฟห้ามกินอย่างนี้นะ พอถึงเวลาจริงๆ คงคงมันมีพลังนั่นแหละพลังจิตจริงๆเลยนะมันเลิกได้หายจริงๆเลยนะ หายจริงๆหมอคนนี้ดีจริงๆเลยเขาไม่ให้ยาเขาบอกแค่เลิกแค่นี้ เออเราก็รู้ว่าเอากินกาแฟกินเครื่องดื่มเนี่ยพอกินแล้วก็ออกทันทีเลย พอเลิกหายเลยเห็นไหม หมอเขาเนี่ยแนะนำเราให้เราทำตาม อันนี้ก็เป็นยานะที่ว่าเนี่ยนะการไม่กินก็เป็นยา การที่กินยาต่างๆก็เป็นยา เออ หายเลยนะพวกเรานะเหมือนกันเลย ยังไม่มีใครช่วยได้อันนี้มันเยอะมากแต่วันที่จะพูดเรื่องนี้ไงมันเยอะมากว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมใน เอ่อ พระพุทธศาสนา เราเจริญขนาดนี้ทำไม ไม่ค่อยไม่สักกี่มากน้อยไงพวกเรา เออ ไม่กี่สักกี่มากน้อยที่จะเข้าใจจริงๆนะ นะสิ่งเหล่านั้นอันนี้นี้อันนี้เป็นพระคาถานะพวกเรานะพระองค์ทรงตรัสนะไม่ใช่อาจารย์พูดนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านท่านสวดท่านสวดก็เรียกว่าพระคาถานะ เออ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สรณะอันเกษมไม่ใช่สรณะอันอุดมท่านว่าอย่างนี้นะนะ หลอกเฉยๆอุ่นใจเฉยๆพอไปบูชาแล้วก็อุ่นใจแค่นั้นแหละมันไม่ใช่เกษมไงมันไม่ได้ถาวรว่างั้นเถอะหลอกตัวเองเฉยๆแล้วก็ไม่มีใครที่มาช่วยเราเลย เออ ก็อย่างที่อาตมายกตัวอย่างนี่แหละมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์มาโอ้ยพระองค์ท่านนิพพานแล้วอาจะพูดให้ฟังนิพพานคือยังไงนะฟังให้ดีนะพวกเรานะพวกเราจะไม่มีใครมาหลอกมาลวงอีกทีเนี้ยถ้าได้ฟังเทศอาจารย์บุญทวีแล้วถ้าเขาถามว่านิพพานเป็นยังไงแล้วตอบไม่ได้แล้วอย่าไปบอกว่าเคยได้ฟังเทศอาจารย์บุญทวีนะ ท่านเปรียบอุปมาประไมยอย่างนี้ นิพพานน่ะนะ นิพพานไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าธาตุแตกดับเข้านิพพานนะ นิพพานมีสองอย่างสอุปาทิเสสนิพพาน ตัดกิเลสที่มีเบญจขันธ์อยู่ถ้าใครตรัสรู้ปั๊บก็เรียกนิพพานเลย เข้าใจไหมนิพพานแปลว่าดับ ดับกิเลสซึ่งมีเบญจขันธ์อยู่ก็คือขันธ์ห้านี่ไง ตรัสรู้ปั๊บก็เรียกนิพพานเลยนิพพานมีสองอย่าง เข้าใจไหมนู่นธาตุแตกกายทำลายขันธ์นู่นน่ะก็เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสที่ไม่มีเบญจขันธ์ใช่ไหมคือตายน่ะนะถ้าภาษาพระคือมรณภาพน่ะนะเนี่ยเห็นไหม คือตรัสรู้ปั๊บนิพพานเลยทันทีเลย เข้าใจไหม เออเพื่อตรัสรู้นิพพานทันทีเลยก็เรียกว่าสัพอุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสที่ มีเบญจขันธ์อยู่ ก็ยังไงเบญจขันธ์เนี่ยนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังไงยังมีอยู่ แล้วก็อนุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสที่ไม่มีเบญจขันธ์ เนี่ยเขาเรียกว่าท่านกลับไม่ใช้ว่าตายนะพวกเรานะ จริงๆแล้ว อันนี้อันนี้สำคัญนะ เอออันนี้สำคัญ จริงๆเราไม่ได้ตายนะ ท่านใช้คำว่าธาตุแตกดับนะ ธาตุแตกทำลายเมื่อกายแตกท่านว่าอย่างนี้นะ เอาถ้าพวกเราไม่เชื่ออาตมา ฟังให้ดีนะ ถ้าไม่เชื่ออาตมานะ เรานอนหลับนี่กายหลับเรา กายนิ่งไหม
ไม่นิ่ง
กายเนี่ยไม่กายนิ่งแล้วอยู่กับที่แล้วไม่ได้เคลื่อนไปไหนหลับยังวิ่งอยู่เหรอ
นอนดิ้น
หลับก็ยังวิ่งยังเที่ยวอยู่ไปไหนอยู่หรือ
นอนดิ้น
หลับแล้วก็นอนเอ้งแม้งอยู่ไงแต่เวลาเวลาเราฝันเนี่ย เอากายไปด้วยไหม
ไม่
เออ ใช่ ถ้าสมมติว่าเขามาฆ่าเราตอนนั้นน่ะนะกายแตกตอนนั้นนะเราก็ไม่เจ็บไม่ปวดเลยนะ เพราะจิตเราไปแล้วไง เห็นไหมพวกเราไม่เคยตายจริงๆเลย เมื่อคืนหลับ สบายไม่รู้เรื่องเลยพูดได้ไงว่าหลับสบายไม่รู้เรื่อง ขนาดหลับสบายยังรู้นะ เมื่อคืนฝันอย่างนั้นอย่างนี้รู้อีกต่างหากเมื่อคืนไม่รู้ฝันอะไรจำไม่ได้รู้ได้ยังไง มันไม่เคยดับเลย โดนยาสลบไม่รู้สลบตั้งแต่เมื่อไรพูดได้ยังไงไม่รู้สลบตั้งแต่เมื่อไรเลยนะแสดงว่ามันรู้ พวกเราไม่ตายพวกเราไม่ต้องกลัวตายหรอก พระเจ้าแต่ว่าแค่ธาตุแตกดับเฉยๆเนี่ยทีนี้ มันจะยาวจะลืมไปนะนิพพานน่ะนะถ้าได้นิพพานแล้วน่ะนะ ท่านเปรียบอุปมาอุปไมยให้ฟังท่านไม่รู้จะเปรียบยังไง เปรียบเหมือนไฟ เทียน หรือว่าไฟที่อยู่น้ำมันอะไรเนี่ยเทียนนั่นเอาชัดเจนน่ะนะ เวลาเราดับเทียนแล้วนะดับไฟแล้วเนี่ย ไฟไปอยู่ไหน มีไหมไฟอ่ะ
ไม่มี
พอดับไปแล้วน่ะ
ไม่มี
นั่นแหละ จบเลย ขณะที่มีธาตุขันธ์อยู่ก็คือยังมีไฟเนี่ยนะยังยังยังอยู่ยังทรงไว้อยู่นี่นะแต่ถ้าดับอย่างนี้ก็หมดเลยไม่มีที่เกิดไม่มีที่ไปใช่ไหมไฟนั่นนะท่านเทียบอุปมาอุปไมยอย่างนั้น เออ พระพุทธเจ้ายังตรัสรู้แล้วก็ยังยังมีเอาพระพุทธเจ้ามาพูดมาพูดยังไม่มีพระพุทธเจ้าจบแล้ว ธรรมและวินัยเนี่ยที่พวกเราฟังเนี่ยแหละคือพระพุทธเจ้าคือคือตัวแทนเฉยๆนะไม่ใช่แบบพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวแทนเราตถาคตพระองค์ทรงตรัสอย่างนั้น นะ ทีนี้ในเมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้วทีนี้พระองค์ยังอยู่กับเราไหมก็ยังอยู่ที่ เออ อันนี้ไม่ใช่สรณะอันเกษมอันนี้ไม่ใช่สรณะอันรม นะแต่ทีเนี้ย เนตังสรณมตมเนตังสรณมตมัง นะแต่ผู้ใด มาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะมาเห็นอริยสัจสี่ เออ ที่คุณพูดที่โยมบอกว่าอริยสัจสี่นั่นนะ ทุกข์คืออะไรทีเนี้ย ทุกข์ก็มีอยู่สองอย่าง ทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์กายก็รักษา ด้วยยาใช่ไหม รักษาบางอย่าง หาย บางอย่าง ก็ไม่หาย เห็นไหมพวกเราแปลกไหม บางคนเนี่ยนะ ไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ไข้เนี่ยถึงเวลานอนหลับเฉยๆ เออ บางคนเนี่ยโอ้โห นอนให้ป่วยรักษาอยู่นั่นแหละ เป็นน้ำพุพาดไปสิบปียี่ปีจนเหงือกหมดเงินหมดทอง จนลูกหลานแช่งให้ตายนั่นแหละว่างั้นเถอะ กรรมนะพวกเรานะ กรรมดึงไว้ เออ ถ้าวิชาหมอทุกวันนี้มีโยมคนหนึ่งที่อาหารอย่างนั้นทำอาหารอย่างนี้งี้ไม่อาจารย์ โอ้โยม โยมอย่าไปหมกมุ่นเหลือเกินกับเรื่องอาหารการกินนั่นนะ ไอ้พวกที่เขาขอโทษนะที่เขาไปหาคุยเขี่ยขยะน่ะนะ กินที่ขยะน่ะนะ ทำไมเขาไม่ป่วยเป็นโรคอ่ะ เออ ผมก็ไม่ นั่นนะผมเป็นปมเลยนะ แข็งนะ ผ้าก็ผ้าเก่าๆเหม็นๆน่ะนะ ทำไมเขาไม่ตาย ทำไมโยม ทำไมไม่ตาย ฮะ
ไม่ถูกเขา
โอ้ ตกลงศึกษาน้อยจริงๆนะเนี่ยนะ เจ้าคุณสมเด็จ องค์หนึ่งท่านอาจารย์คิดเหมือนท่านนะ ท่านก็พูดเหมือนอาจารย์ แต่ไม่ใช่ต่างคนต่างจำนะ แต่เราก็คิดของอาจารย์เองว่า เออ ทำไมว่าศาสนาพุทธในประเทศไทยเราเนี่ย ทำไมเกิดเหตุอะไรต่างๆ ทั้งวิ่งกรูกันไปศรัทธา เห็นอะไรแปลกๆก็วิ่งกันไป เห็นอะไรแปลกๆก็วิ่ง เพราะว่าศึกษาน้อย ท่านว่าอย่างนี้นะ ศึกษาน้อย ท่านท่านว่าอ่อน ท่านว่าอย่างนี้นะ ท่านไม่บอกว่าปัญญาอ่อนนะ ท่านบอกว่าอ่อน
รู้
ใช่ ศึกษาน้อย ท่านว่าอย่างเงี้ย อาตมาก็คิดอย่างนั้น เราไม่ได้ศึกษา เพราะไม่ศึกษาก็อย่างเงี้ย ทั้งๆที่ไม่เคยศรัทธาใครเลยนะ เออ พอมีโผล่ขึ้นมาแปลกๆนะก็วิ่งไปตามอย่างนี้นะนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีครูอาจารย์สอนนะ มี แต่ไม่ให้ไปศึกษาเฉยๆไง อย่างที่ถามเนี่ยไม่ ไม่รู้เลยเนี่ยนะ เอา
ไม่มีกาลามสูตร
ไม่ใช่ มันไม่ใช่การามการามเลย แต่ไม่ได้ศึกษาจริงๆไง ไอ้แค่พื้นๆนี่แหละ นะ นะ พระพุทธเจ้าท่าน ให้เห็นทุกข์ ทุกข์มีอะไร มีทุกข์กายกับทุกข์ใจ ไอ้ทุกข์กายนั่นก็ มันทุกข์ไม่ใช่เพราะป่วยไข้นะ ทุกข์กายเนี่ยนะ เออ ทุกข์กาย ทุกข์ประจำ ทุกข์จร เข้าใจไหม ทุกข์เป็นนิด เออ ทุกข์เป็นนิดไหม หิวก็หาย เออ ไอ้จรมาก็พวกเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนั่นนะ แต่ทุกข์เนี่ยมันทุกข์ตลอดเวลา เออ พวกเราตื่นขึ้นมา ถ้าพวกใครที่ขับถ่ายแต่เช้าก็วิ่งเข้า ส้วม ใช่ไหม แต่อาจารย์ต้องฉันข้าวก่อนก็นั่นดันเอาของใหม่ดันของเก่าออก เออ ลองดูดิปวดฉี่นะ ทุกข์มากไหม แน่ไม่มีนะ ไม่ได้หมายถึงว่าไม่เป็นโรคก็ไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่ เราทุกข์ประจำอยู่แล้ว ทุกข์ตลอดเวลาไม่มีเว้นเลยพวกเรา ไม่มีเว้นนะ ร่างกายแข็งแรง จิตก็หาเรื่องทุกข์อีก เข้าใจไหม จิตก็หาเรื่องทุกข์อีก เออ จริงๆนะพวกเราเล่นโทรศัพท์พวกเราหาเรื่องทุกข์นะไม่รู้ตัวนะ เออ หาเรื่องทุกข์ ไปเกาะอารมณ์แล้วไง ไปเกาะอารมณ์ ถ้าสมมติว่าเด็กๆเนี่ยไม่ให้ไปแย่งลองดูดิ เออ แสดงว่าทุกข์เลยนะ เห็นไหม อาตมาเห็นคลิปอยู่คลิปหนึ่ง เด็กฝรั่ง บนเครื่องเขาให้ปิดเครื่องใช่ไหมล่ะ เวลาเครื่องก็จะขึ้นเงี้ย เวลาเครื่องจะลงเขาให้ปิด เด็กไม่ยอมปิด เด็กประมาณ เจ็ดแปด ขวบเนี่ย ผู้หญิงนะ โอ้ยร้องแบบตีแบบด่าแม่ทะเลาะใครมองหน้าก็ไม่ได้ด่า โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะ จริงๆนะพวกเรา มันทุกข์ไหม เออ มันไม่รู้ตัวเฉยๆ นี่แหละทุกข์กายทุกข์ใจ เออ ทุกข์กายก็รักษาตามเหตุตามปัจจัย บางครั้งนะ อันนี้มาจะ จะ จะให้ ให้อุบายการรักษาโรคอย่างหนึ่งนะ เวลาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ บางทีก็รีบไปหาหมอ รีบไปหาหมอนะ เออ เหมือนกับเราเป็นแผลเนี่ยนะ ตอนแรกมันจะระบม ตอนแรกจะไม่เจ็บนะ วันคืนที่สองจะระบม ไม่ แล้วต่อไปก็ค่อยๆดีขึ้นใช่ไหม เหมือนกันนะพระอาทิตย์เที่ยง ก็ลง มาไม่ไปหาหมอนะ ไปไหนสักพักเดี๋ยวก็หาย เออ อย่างมันเอาเหมือนกับเป็นฝี ถ้ามันไม่นับ ถ้ามันไม่สุกแล้วมันจะแตกไหม มันก็ไม่แตกไงนะ พวกเราใจร้อนอย่าไปผ่าไม่ต้อง มันเกิดถึงเวลาก็ลงเอง ลองสังเกตดูดีนะ ถ้าไม่มีตกกังวล มันเป็นอย่างนั้นเอง รักษาตอนนั้นก็ไม่หาย ก็ต้องอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ จริงๆมันจะหายอยู่ ที่ว่าเกิดแล้วก็ดับไง ทุกสิ่งเมื่อเกิดแล้วก็ดับจริงๆเลยพวกเรา โรคบางโรคเนี่ยรักษาก็หาย บาง บางอย่างก็ ไม่หาย บางอย่างไม่รักษาก็หาย รักษาก็หายนะพวกเรา นี่คือทุกข์ ทุกข์มันมีอยู่แล้วก็ทุกข์ประจำตัวเราก็คือเนี่ยเขาเรียกว่ารูปทุกข์ในกายเนี่ยนะ เออ กายกับใจ ที่มันทุกข์นั่นนะ ทุกข์กายทุกข์ใจท่านว่าอย่างเงี้ย กายมันทุกข์ประจำอยู่แล้ว ทุกข์ใจก็คือกิเลสทีเนี้ย แต่นี่รักษาได้ นะ อันนี้รักษาได้ เนี่ย พุทธเจ้าต้องบอกก่อนว่าสาเหตุอ้าว มีโจทย์แล้วก็คือเรื่องทุกข์ขึ้นมาก่อนนะ ที่ว่าโยมตอบอาจารย์ว่าสมุทัยไออริยสัจสี่เนี่ยนะ มันคนละเรื่องนะ พูดถึงเรื่องทุกข์ เอาทุกข์ขึ้นมาก่อน อ่า มี มีโจทย์แล้วพวกคุณไปหามาทีเนี้ย หาคำตอบมาอย่างนั้นนะ ทุกข์เพราะอะไรทีเนี้ย เออ ไอ้ทุกข์กายนี่ ลำพัง ลำพังมันก็ทุกข์อยู่แล้วนะ ลำพังมันทุกข์อยู่แล้ว ไอ้ส่วนที่ทำให้มันเพิ่มทุกข์ก็คือวิตกกังวลเกินไปไง เออ อย่างอาทิตย์ที่แล้วมาก็ไปเทศที่โรงพยาบาล เออ ไม่รู้จะว่าเขา เขาจะถูกใจแล้วก็จะด่าไม่รู้นะ เออ